เพราะว่าซาโซก็บ่เคยมากินร้านนี้จักเทื่อ รู้แต่ว่าเพิ่นได้สูตรมาจากเมืองไทย
นี่
นึ่งจุ่ม
สบายดี ครัวไทย
แยกมาจากครัวไทยขอนแก่น ต้นตำรับมันอยู่ขอนแก่น
ประมาณหกสิบ หกสิบบาทพี่น้อง
ตอนตัวนี้อ่า
ในถ้ำซาโซ่เคยกินมาก่อนบ่ที่ว่าเป็นอันสูตรไทยมันเป็นสูตรไทยจีนก็มีครบเลยพี่น้องมีนั่งไก่เนาะมีนั่งไก่มีโอ้เผ็ดจังนะสบายดีทุกคนสบายดี
อืม แม่น
เอฟ ซี ทุกคนเด้อพี่น้อง
สบายดีจ้าทุกคน
อ่าอยู่กับบ่าวพิมพ์กับซาวโซ่เด้อพี่น้องมื้อนี้ก็สิพากันไปไสพี่น้องอ่าซาวโซ่
อ่า มื้อนี้
รถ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 ไปก่อนรถไปก่อนพากันไปไสมื้อนี้ฮะ
อ่า มื้อนี้สาวโสจะพาทุกคนมากินร้านประเภทข้าว จะว่าจะเป็นข้าวขาหมูสูตรเด็ดมาจากเมืองไทย
อ่าฮะ
แต่ก็บ่รู้ว่าสิ
รสชาติเป็นจั่งใด
รสชาติเป็นแนวใดแม่นแหละ เพราะว่าสาวโสก็บ่เคยมากินร้านนี้จักเทื่อ รู้แต่ว่าเพิ่นได้สูตรมาจากเมืองไทย เราสิไปลองกินกันว่ารสชาติมันจะเป็นแบบใด
อือฮึ โอเค
แต่ว่าสถานที่ก็แม่นอยู่ในตลาดมืด
นี่นี่นี่เกือบกายพี่น้อง
บนโซนอาหาร แถวตลาดมืด
อ่า อ่าซาโซ่ซาโซ่ให้ซาโซ่นำไปเลยซึ่งว่าเราสิมาเบิ่งว่าอาสิเป็นแบบใดนะทุกคนแล้วก็พร้อมกับอ่าบอกราคาทุกคนว่าข้าวขาหมูราคาเท่าไหร่มานี่เลยนี่นี่ห้านทำอิฐนี่เลยนี่
นึ่งจุ่ม
สบายดี
มาแล้วสบายดี
เลยนี่พี่น้องครัวไทยครัวไทยแอนหลวงพระบาง
ไทยหลวงพระบาง
พอรีวิวเด้อเด้อ
บัวลอยหลวงพระบางมีกะเพรา
อันน่ะ
มีขาหมู
อันนี้เป็นสูตรมาแต่เมืองไทยเลยว่ะ
สูตรไทย สูตรไทยจีน
จริง
สูตรสองแผ่นดิน
อ๋อ
สูตรลับด้วย
สุดละแล้วคนโอ้โหเบิ่งหม้อข้าว
แล้วเอาอันกะเพราหนึ่งแล้วก็ข้าวหมูหนึ่ง
โอเค
เอากะเพราหนึ่งกับข้าวข้าวหมูหนึ่ง
กะเพรามี chicken pork หมูไก่
เอากะเพราไก่
ไก่กะเพราไก่หนึ่งค่ะหมูหนึ่ง
แม่
no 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 โง่อีกแล้ว เอา
โอ้
แล้วมันพรุ่งนี้ปัญหาลูกเอาใส่เลย
แล้วทุกคนหลังจากที่ว่าเราสั่งแล้วก็จะมานั่งโต๊ะ
นางไว้เด้อ
ทางหน้านี่เลย
โต๊ะก็นั่งอยู่ทางหน้าเลยพี่น้องนี่ปลายเพิ่นก็บอกอยู่นี่
ครัวไทยหลวงพระบาง
สบายดีสบายดีครัวไทยแอนหลวงพระบางนะร้านก็อยู่ที่อ่าใจกลางหลวงพระบางเลยพี่น้องเดี๋ยวเรามาลองซิมกันเบิ่งนะ ในถ้ำซาโซเคยกินมาก่อนบ่ที่ว่าเป็นอันสูตรไทยมันเป็นสูตรไทยจีน
ยัง ยังบ่เคย
อ่า
เพราะว่าอยู่หลวงพระบางน่าจะมีแต่ร้านเดียวเนี่ยที่ว่ามีเอาสูตรมาจากเมืองไทย
อือฮึ อ่าเดี๋ยวเรา
น่าจะมีแต่ร้านเดียวนี่
แม่นเพราะว่าเมื่อก่อนก็บ่บ่เห็นมีเด้ฮะก็น่าจะแม่นห้ามาเปิดเดี๋ยวเราจะไปถามมันเจ้าของร้านตึมมาหนึ่ง
แม่น เจ้าของเบิ่งว่าเพิ่น เพิ่นเปิดได้มาจักปีแล้ว หรือว่าเปิดโดนได้ส่ำใดแล้ว
อือฮึ อ่าแต่ว่าสั่งไปสองเมนู
แม่น เมนูเด็ดก็คือข้าวขาหมูกับกะเพราแหละ เพราะเพิ่นขายสองเมนูนี้
อือฮึ
จะมีหมูแล้วก็มีไก่นำ
อือฮึ
แต่ว่าเป็นกะเพรา
อ๋อ
จะมีสองอย่าง มักตัวใดก็สั่งได้
เดี๋ยวเรามาลองซิมกันเด้อพี่น้องว่าจะแซ่บส่ำใดนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาบอกอ่าเรื่องของอันพิกัดสถานที่
พิกัดร้าน
พิกัดร้านนะพร้อมกับอ่าราคาว่าจะเท่ากับเมืองไทยหรือบ่
อืม เดี๋ยวจะมาหารให้เบิ่ง <laughs> ว่าราคามันถูกจานละกี่บาท
โอเค
เจ้า บ่มีเนื้อ
ขอถามเด้อเปิดมาดนแล้ววะ
เปิดได้สองปีแล้ว เปิดปีที่แล้วเดือนสิบสองปีที่แล้ว
สองปีละ อ๋อเปิดมาได้สองปีแล้วทุกคน
เออย้ายมาจากแยกมาจากครัวไทยขอนแก่น ต้นตำรับมันอยู่ขอนแก่น
อ๋อเนาะ
ขาหมูเบอร์หนึ่งสูตรลับสองแผ่นดิน
ว้าวฟังแต่ชื่อก็แบบตื่นเต้นแล้วทุกคน
เออ เดี๋ยวได้เบอร์
ทุกคนเดี๋ยวเรามาบุกลั่งห้องครัวเลยเดี๋ยวผัดกะเพรา
น้องเอาอันนั้นผัดกะเพราโบราณใส่ผักหรือว่าผัดกะเพรายุคใหม่ใส่แต่ใบกะเพราอย่างเดียว
เอาแบบโบราณบ่เอาแบบโบราณ
โบราณก็ใส่ผักใส่ถั่วใส่แครอทนะ
เอาเลยเป็นผัดกะเพราไก่โบราณพี่น้องแต่บ่เคยกินจากเทื่อเดี๋ยวจะลองเบิ่ง
บางคนเขาจะบอก
<laughs> โอ้โห
รวนรวนรวน
อ๋อหอมแฮงพี่น้องโอ้ใส่กะเพราลงไปแล้วอ๋อเป็นกะเพราหอมขึ้นมาเลยอันนี้มันจะเป็นแบบกะเพราแห้งๆนะบ่
แม่นกะเพราแห้ง
อ๋อ กะเพราแห้งเด้อ
กะเพราแห้งโบราณน้ำมันน้อย
โอ้สะอ่อนหม้อข้าวพี่น้อง หมดบ่เอ่ย
หมดหมดได้หุงต่อได้หุงอีกหม้อน้อยเสริม
คืนหนึงหมดวะ โอ้
อันนี้มันมี limit มันอยู่เจ็ดโลเจ็ดโล
ประมาณจักโลนี่ เจ็ดโลพี่น้องข้าวเจ็ดโลบ่พอนะ ตอนนี้หุงข้าวเพิ่มถึงหม้อหนึ่ง
อาจจะเป็นหม้อน้อยเพิ่ม
อ๋อหม้อน้อยเพิ่ม
นะ มา
โอเค อ๋อ โอ้จานใหญ่แฮงพี่น้อง
กะเพราโบราณครัวไทย
อ่า จานนี้ประมาณเท่าไหร่ก่อน
จานหนึ่งสี่สิบพันเอาโอเค
เป็นเงินบาทประมาณ
หกสิบ
ประมาณหกสิบหกสิบบาทพี่น้องอู้ใหญ่แฮง เสิร์ฟเลยซอโซ่ อ่าพี่น้องต่อไปก็เป็นข้าวขาหมู
เมนูขาหมู
เดี๋ยวให้เอื้อยเพิ่นจัดการเลย โอ้ขาใหญ่แฮงพี่น้อง ขาหมูนี่มือละจักกิโลเอ้ย
มือละแปดหาสิบขา
อ๋อไล่เป็นค่าเลยเหรอแปดห้าสิบค่า
แม่น
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์จะประมาณสิบจะสิบขา
อ๋อ
วันธรรมดาแปดขา
เสาร์อาทิตย์จะมีคนไล่เนาะ
อ่ามีทัวร์เข้ามีนักท่องเที่ยวเข้าเขาก็เพิ่ม
อือฮึ
สิบขา เนื้อหนังเนาะ
นุ่มๆเลยพี่น้อง
เปื่อยๆขาหมูเปื่อยๆ
เปื่อยๆเลย มันเยอะ สุดยอด โอ้ สะอ่อนนั่งหมู่พี่น้อง อาจจะแซ่บแฮง
ขาหมูช่ำๆหนังมันช่ำหนังบ่แห้งน้ำช่ำๆ
อ๋อ เรียบร้อย
ตกแต่งด้วย แก้มเขากับผักกาดกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
อืม จานนี้พร้อมทานแล้ว
อ้าว ตอนนี้ประมาณเจ็ดบาท
จานตัวนี้อ่าเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเงินกีบเท่าไหร่
เห็นเจ็ดห้าหมื่นห้าห้าสิบพัน
ห้าหมื่นโอเค โอ้ทุกคนบ่ฮู้ว่ากินหมดหรือบ่ <laughs> หลายแฮง
อ๋อ
คุณพี่คะ
น่าจะเอาตัวนี้แหละ
อ่ะลองเบิ่งให้ซาโซซิม อ่าผัดกะเพราโบราณไก่พี่น้อง
เนื้อหนังเนาะไข่ด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีครบเลยพี่น้องมีนั่งไก่เนาะมีนั่งไก่มีโอ้เผ็ด
แม่น
เบิ่งมาพริก สิเบิ่ง
หอมดี
เรามากับบอกรสชาติ จังได๋หอมผัดเผ็ด
รสชาติเป๊ะเลยแซ่บหอมกะเพรากับหอมมะเขือแห้งเนี่ย
ต่างจากอันกะเพราที่เราเคยกินมา
เขาก็จะเผ็ดแห้ง แม่น
ต่างหลายเนาะ
เรากินส่วนหลายจะมีแบบเป็นน้ำนิดหนึ่งแต่เราจะเฮ็ดเป็นเป็นแห้งๆมันก็เลยว่าหอม
อือฮึ อือฮึ
เครื่องมันเข้าถึงเดี๋ยวขออีกคำหนึ่งก่อน
เดี๋ยวจะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองซิมกันพี่น้องสาวโซ่กินตุบคำหนึ่งมาทุกคนเดี๋ยวจะข้อลงมือกับข้าวขาหมูเดี๋ยวข้อซิมตอนที่ว่าบ่ใส่น้ำแจ่วก่อน ซี้นหมูจานนี้แรกก่อนละบ่กี่ห้าสิบบ่ห้าสิบพันกีบประมาณเท่าไหร่เงินบาทเจ็ดสิบบาทอะ
ประมาณเจ็ดแปดสิบ
ประมาณเจ็ดสิบนะประมาณเจ็ดสิบบาทอือหือบอกเลยว่าซี้นหมูพี่น้องละลายเลยละลายในปาก
หอมคือว่าหอมเครื่องเทศขึ้นมาถ้ามาเข้ามาประมาณห้าโมงเย็นนะทุกคนคิดว่าคนจะบ่หลาย
แม่น อืม เพิ่มความเข้มข้นด้วยนี่ แจ่วพี่น้องน้ำจิ้มอู้หมูแซ่บแฮงพี่น้องนุ่มๆสุดยอดอ่า
รู้สึกว่าคนจะมาเข้าร้านเพิ่นนี่
หืม
เรียงคิวตลอดเลย
ลูกค้าเริ่มมาเขาก็บ่เคยกินดอกที่ว่าเป็นต้นตำรับของเมืองไทยเนาะ
อืม
แต่ว่ารู้สึกว่าแซ่บต่างจากฝีมือที่ว่าเราเฮ็ดเองนะอืมแล้วซอสโซซิมสลับจานซอสโซซิมข้าวขาหมูพี่น้องเดี๋ยวเราพิมจะซิมอ่าผัดกะเพราไก่โบราณอันนี้เป็นสูตรแห้งเด้อ
เป็นซุปก็นั่งติดมันนิดหนึ่ง
ถ้าซิมแบบบ่ต้องใส่น้ำน้ำแจ่วเถอะซิมแบบสดๆมันเอา
นี่นะกินคำใหญ่ๆนิดหนึ่งจะได้รู้รสชาติดี
เลย
อืม
นุ่มๆเนาะ
อืม
เดี๋ยวเมื่อกี้ยังบ่ทันได้ซิมอันขาหมูเถอะเออบ่ทันได้ซิมอันหนังหมูเถอะ
เฮ้ยมันละลายในปากหนังหมู
ละลายเลยมั้ง ลองเอาน้ำแจ่วราดเบิ่งมานี่
น้องใส่ไข่เนาะใส่ไข่พอดี
จั่งใด
อืม
ถือว่าใส่น้ำจิ้มน้ำแจ่วซีฟู้ดน้ำแจ่วนี่เราถือแบบเรียบร้อยเลยพี่น้องแซ่บแฮง
อืม
แต่ว่ากินกินสมุนไพรมันจะหอมแบบแปลกๆเนาะเอาว่าแนวเราบ่เคยกินนี่
หอมเตะขึ้นดัง
แม่นเป็นกลิ่นกลิ่นสมุนไพรน่าจะเป็นสูตรสูตรของเพิ่น
หอมดี อืม
นะอ่ากินบ่หยุดเลยพี่น้องสลับกันพี่น้อง <laughs> เปลี่ยนกันกินเดี๋ยวจะลองผัดกะเพราเด้อกะเพราแห้งโบราณพริกแห้ง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้บ่าวพิมพ์ก็กินเผ็ดได้แล้ว
กินเผ็ดได้แล้วสบายแล้ว ต่อไปก็อาจจะเห็นคลิปกินหลายขึ้นพี่น้อง อื้อหือ ถ้าจะเทียบแบบที่เราเคยกินมา มันต่างกันหลาย สิ่งที่เราเคยเฮ็ดกิน เคยกินอยู่ร้านอื่นนะทุกคน มันจะแบบมีมีกลิ่นสูตรเฉพาะเนาะ
แม่นมันจะหอม
เป็นเครื่องปรุง
จะให้แม่นอยู่ว่าผัดกะเพราคือกันแต่มันจะมี จางๆนิดหนึ่ง
อือฮึ จะมีหนังไก่พี่น้อง อ่ะ แซ่บได้ทุกคน เป็นอ่า สิ่งที่แบบเราบ่เคยกินมาก่อนนะ บ่รู้ว่า บ่รู้ว่าสิบอกรสชาติกับทุกคนแนวใดแต่ว่า มันแซ่บนะทุกคน
แม่น
เป็นรสชาติที่แบบเราบ่เคยเฮ็ดกินบ่เคยเจอ แต่ว่าอยู่อยู่หลวงพระบางมันก็มีมีขายอยู่ทุกคน แต่ว่าจะบ่เป็นรสชาติแบบนี้ มันจะต่างกันหลาย อ่าบ่ว่าจะเป็นข้าวขาหมูแล้วก็ ขนาดผัดกะเพราพี่น้อง อันนี้แบบดุเดือดเลยแหละ เผ็ดเลย
ต้องเอาถ้วยนั้นมีมันเหลือแล้วนะนะมันเหลือแล้วมันเหลือแล้วบ่เฝ้า
พริกแห้งที่ว่า หอมแห้งทุกคน พริกแห้งเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย
อันนั้นก็มีสองมีสี่
อ่ะเดี๋ยวเราจะขอกินข้าวกันก่อนพี่น้อง เออ มาเด้อกินนำกัน
กินข้าวแลงนำกัน
ข้าวแลงข้าวเย็นเลย วันนี้ซาวโซ่ก็ห้ากันเลิกเลิกเวียกเลิกงาน อ่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีแขกเข้าหานได้แล้ว เราก็ใช้เวลาไทยนี่ก็โดนเติบ
เพราะว่าโต๊ะมันมีจำกัดเนาะก็ฟ้าวกินนิดหนึ่ง
อือฮึ เผ็ดจัดจ้าน สลับกันกิน เพื่อจะชิมให้มันได้ครบทุกรสเลย
แม่น
ลาดเลยทุกคน มันเป็นแบบ เป็นสูตรกินเครื่องปรุงแบบเราบ่คุ้นเคยเนาะ การ
รู้สึกว่ามันจะหอมเข้าดังตลอด
อืม แม่น
ทั้งขาหมูกับกะเพรา
ตัวนี้เด็ก
ๆโดยเฉพาะแม่นกะเพรานี่แบบ โอ้โฮ
หอม
หอมแรงพี่น้องแบบ
เผ็ดแห้ง
มีกลิ่นแบบ
เนื้อหนังวะ
เฉพาะเลยนะ จะเป็นสูตรอ่าของไทยแท้ๆเลย
บ้านวะ เออเจ้าบ้าน
เดี๋ยวขอถามนิดนึงอันเอยคือว่าเฮ็ดอาหารไทยเก่งน่ะ
อ่าพอได้อยู่
เคยไป ไปอยู่ไทยมา
อ่าเฮ็ดอ่าไปเฮียนอาหารไทยเฮียนอาหารไทยแล้วก็ได้แฟนเป็นคนไทยนำก็เฮ็ดร้าน
อ๋อ อ๋อได้แฟนเป็นคนไทย
อ่าเฮ็ดร้านอาหารอยู่พุ่น
ก็เลยว่าเป็น
สาขาหนึ่งสาขาหนึ่งของครัวไทยอยู่นี่ก็อยู่ขอนแก่นอันนี้สาขาสอง
อ๋อ ตัวนี้เป็นสาขาสองโอเคนะทุกคนนะอย่าลืมเด้อผู้ใดมาก็
อ่า
มาลองชิมกันได้พี่น้องนะอยู่หลวงพระบาง
มัน
ขอบใจเอ้ยเพิ่นหลายๆ
อ่า
ตอนนี้ก็แขกเข้าหานแล้วพี่น้อง โดย เป็นได้ซาโซ
ถือว่าแซ่บแฮงเนาะแต่ว่าลูกค้าเพิ่นก็หลายๆขนาดเรามาแต่พอดีเปิดร้านแล้วเราก็มาเป็นลูกค้าผู้ทำอิฐเลยแต่ก็คนก็เข้าบ่หยุดเลยนะ <chuckles>
แซ่บเลยแหละ แม่น ต้องได้เปลี่ยนกันเข้าเพราะว่าโต๊ะมันน้อยนะทุกคน
มันมีจำกัดโต๊ะ
อ่าโต๊ะปีประมาณสามโต๊ะเพราะว่าเนื้อที่มันยักยักน้อยเด้ก็เลยว่าเพิ่นจะแบ่งเป็นส่วนเป็นส่วนให้ในในแต่ละร้านอ่ามื้อนี้ก็ถือว่าแบบ
แม่น
จัดแบบเดือดๆกันเลยทุกคนอาหารไทย
แม่น ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลยนะ
อาหารไทยที่ว่าเป็นต้นตำรับที่ว่าเราหาก็เคยกินครั้งแรกเลยแหละอ่าพอผ่านมาก็เคยกินอยู่แต่ว่าเป็นอ่าสูตรของอันลาวเราเองนะ
แม่น แต่นี่มันจะหอมเครื่องเทศตลอดเนาะพวกที่ว่าเขาเจ้าตุ๋นขาหมูก็จะหอมขึ้นดังตลอด
อะฮะ มัน มันเป็น อ่ามันคล้ายๆว่ามันเป็นกลิ่นเฉพาะอ่าของมันนะ ตอนนี้ก็บรรยากาศก็เริ่มจะมืดแล้วพี่น้องนะนี่บรรยากาศตลาดกลางคืนพี่น้อง จะมีของกินแบบหลากหลายกันเลย
เราจะซอกของตอนถ้าน้องแทนคุณ <chuckles>
อ่าฮะ ซอกอาหารไปให้น้องแทนคุณกินแรงมาทุกคน
เจ้า รอแป๊บหนึ่ง
อ่าทุกคนสำสำหรับมื้อนี้ก็บ่าวพิมพ์กับซาโซก็ต้องขอขอบใจทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามารับชมคลิปเด้ออ่าขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีพี่น้องก่อนจะจากกันก็ขอกด
จ้ะ
Subscribe อ่ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อมื้อนี้ก็ต้อง
เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวโสดกับบ่าวเพียงคลิปต่อไป
อ่าฮะ โอเควันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนทุกคนขอบใจหลายๆ